ตำนานขุนน้ำนางนอน โดยลุงเล่าเรื่อง ณ เมืองเชียงรุ้ง ดินแดน 12 ปันนา ได้มีพระราชธิดาองค์หนึ่ง ทรงมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก วันหนึ่ง นางได้ไปเดินเล่นที่โรงฝึกม้า และได้รู้จักกับชายคนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าที่ดูแลม้า ต่อมาทั้งคู่ได้แอบคบกัน จนพระราชธิดาได้ทรงพระครรภ์ พระธิดาและชายคนรักกลัวพระบิดาจะทรงลงโทษ จึงได้พากันหนีออกจากเมืองไป เมื่อพระบิดาทรงทราบเรื่อง ก็ส่งทหารออกตามหาทันที ฝ่ายพระธิดาและชายคนรักได้พากันไปหลบอยู่ในถ้ำกลางป่า พอรุ่งเช้าชายคนรักได้ออกจากถ้ำเพื่อไปหาอาหาร และได้เจอกับทหารที่พระบิดาส่งมา ทหารได้พากันทำร้ายชายหนุ่มจนเสียชีวิต ฝ่ายพระธิดาที่รออยู่ในถ้ำเห็นชายหนุ่มหายไปนานจึงได้ออกตามหา และมาเจอร่างชายคนรักนอนเสียชีวิตอยู่กลางป่า ทำให้นางเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อทหารมาถึงก็ได้ทูลเชิญให้นางเสด็จกลับเมืองตามคำสั่งของพระบิดา แต่พระธิดาทรงอยู่ในอาการเศร้าโศก นางจึงไม่ยอมกลับ นางได้พนมมือตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นนางได้ใช้ปิ่นปักผมแทงขมับตนเองหลายครั้งจนเสียชีวิต และด้วยแรงอธิษฐานทำให้สายพระโลหิตที่ไหลออกมาได้กลายมาเป็นต้นน้ำแม่สายในปัจจุบัน ส่วนพระวรกายของพระนางที่นอนเหยียดยาวตั้งแต่เหนือจดใต้ ได้กลายมาเป็นดอยนางนอน พระอิทธิเพศของพระนางได้กลายมาเป็นถ้ำหลวง ซึ่งครั้งหนึ่งทีมฟุตบอลที่ชื่อว่าทีมหมูป่าได้ติดอยู่ข้างใน ส่วนพระอุทรที่ทรงพระครรภ์ได้กลายมาเป็นดอยตุง พระเศียรได้กลายมาเป็นดอยท่าหรือดอยจ้อง และพระถันได้กลายมาเป็นดอยแม่ย่า และได้เรียกขานมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ